สวัสดีครับช่วงพ่อบ้านเข้าครัวกับนักข่าวบ้านนอกนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูปลาสลิดทอดนะครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ ก็ สำหรับคุณแม่บ้านพ่อบ้าน นะครับ เรื่องหลายๆท่านกลัวนะครับ เรื่องการทอดปลา นะครับปลาสดๆเนี่ยนะครับ นี่คือปลาสลิดสดนะครับ ทำไมทอด หลายๆท่านกลัวน้ำมันกระเด็นใส่แต่จะมีวิธีมีเคล็ดลับอยู่นะครับ ว่าทอดปลายังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ มีจะมี นะครับนี่คือเคล็ดลับเลย นะครับนี่เห็นไหมไม่มีกระเด็นครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว จะบอกสูตรนะครับว่าให้สดแค่ไหนให้ปลาผ่ามาเลยนะครับ สดๆก็ไม่มีกระเด็น ไม่มีน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ ช่วงพ่อบ้านเข้าครัวไม่ต้องกลัวไม่อร่อยนะครับ นี่คือทอดปลาสลิดสด บางบ่อนะครับ ไม่มีน้ำมันกระเด็นสักแอะเลยนะครับ เนี่ย จะมีสูตรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีเคล็ดลับทอดปลา สดๆนะครับมาให้น้ำมันกระเด็นออกขึ้นกระทะมาใส่ตัวเรานะครับ นี่ครับดูนะครับ ไม่มีกระเด็นครับ ให้เอาหน้าจ่อไปใกล้ๆเลยครับเนี่ย โอ้ขนาดหมายังหอมใช่ไหม โอ้ขนาดหมายังหอมไหม น้ำโชคหอมไหมลูก ช่วงพ่อบ้านเข้าครัว ไม่ต้องกลัวไม่อร่อย